บรรยากาศหน้าร้านเขานะคะ โอ้น้องเข้ามานะสวัสดีค่ะ โอ้โหค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยร้านเดียวกันหรือเปล่าคะ อุ้ยนี่ค่ะ เอ่อที่ใส่ Petssy Coffee เป็นกาแฟผสมขมิ้นเพื่อสุขภาพที่หอมมาก เป็นอันดับหนึ่ง
หอมดี
เฮ้ยทำไมมีแต่คนบอกว่าหอม
เออมันหอมเด้หอม
หอม กินเป็นดี
กัน
หอมมาก
มันอร่อยด้วย สดชื่นนะ
เออโอเค Petssy Coffee you never drink alone Cheers สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนี่ค่ะลุงคิดนะคะ แล้วก็มีน้องสดาด้วยค่ะ น้องสดาอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะนั่งอยู่ค่ะ เรากำลังจะไปอำนาจกันค่ะแฟนทางบ้านลุงคิดเขาเจอ New Restaurant ร้านอาหารใหม่ค่ะ แต่ลุงคิดบอกว่าคล้ายๆไปทางร้านอาหารญี่ปุ่นที่เราเคยไปกินกันไปรีวิวเนี่ยนะคะ อันนี้ร้านใหม่ค่ะแฟนทางบ้านเดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะรีวิวให้ดูนะคะว่าบรรยากาศยังไงอาหารก็มีอะไรบ้างนะคะ และเรื่องรสชาติเนี่ยเราก็จะได้กินไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะให้ดูนะคะวิวตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น วิวเขียวๆนะคะ เพราะว่ามันนี่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหน้าฝนเนาะตอนนี้ฝนก็ไม่ค่อยนั่นแล้วนะคะ เพราะว่า ฝนน่าจะ เขาเรียกเลยนะเบรกเนาะเบรกไปแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวเริ่มออกรวงแล้วค่ะแฟนทางบ้าน เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะอ่านนั่นให้ดูนะคะตอนกลับถึงบ้านนะคะ แต่นี่ก็เย็นแล้วนะคะ เรามาเย็นแล้วนะคะ ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ก่อนถึงอำนาจนะคะเนี่ยค่ะเขาจะมีต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ สวยดีค่ะ เวลาดอกออกขาวๆเยอะๆนะคะ จะสวยมาก
Second story.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ลุงคิดบอกว่า อ่าเลยอ่าเลยอะไรนะเทศบาลอะไรเข้ามานะคะถ้าตรงไปนู่นทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เราเคยไป อันนี้ตรงสะพานลอยนะคะ แฟนทางบ้านแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเข้าซอยตรงนี้นะคะ ถ้าตรงไปทางนู้นมันก็จะไปทาง อะไรนะ แถวนู้นก็จะไปจังหวัดอะไรนะคริสเน็กอะ อำนาจแล้วก็จะเป็นทาง
ยโสธร
ไปทางขอนแก่นอะไรอย่างนั้นนะคะ
ยโสธร
อ๋อยโสธรโอ้โหลุงคิดทำไมรู้ดีกว่า <laughs> ฝรั่งรู้ดีกว่าเราอีกค่ะอุ้ยดอกนี้สวยอ่ะ ดอกสีเหลืองอ่ะ เปิดไหมนะคริส ก๋วยเตี๋ยวปลาอุ้ยถ้าไม่นั่นก็กินก๋วยเตี๋ยวปลาก็ได้มึงกินปิดหรือเปล่า มันไม่น่าจะ มันเปิดหรือเปล่าเนี่ย วิแถวนี้ดอกอันนี้เยอะอ่ะอ่าเขาเรียกอะไรนะ
Yeah.
อ่า
This.
ดอกเหลืองๆไหน
Yes.
นี่เหรอ อุ้ยดอกมะลิลา เอ้ยร้านมะลิลาค่ะ
Yeah.
อ่ะ
Parking there.
stop เนี่ย up there ตรงนี้ใช่ นี่แหละจอดตรงนี้เลยเขาทำอ่ะที่ให้จอดอยู่ yes อุ้ยร้านน่านั่งอ่ะ ร้านมะลิลาค่ะ แฟนทางบ้าน แฟนทางบ้านก็ถามว่าพิกัดไหนก็คือ search เลยใน Google นะคะ ร้านมะลิลาค่ะ โอเค เดี๋ยวป้าพี่ซี่ลงไปรีวิวให้ดูนะคะ ตุยเฝ้ารถลูกมีร่มด้วย Stay safe ค่ะ have good have sun เอ้ย
Yeah.
have shadow
Shadow, yeah.
ก็นี่นะคะที่จอดรถก็ตรงหน้าร้านได้เลยนะคะ แฟนทางบ้าน อันนี้ก็บรรยากาศหน้าร้านเขานะคะ โอ้น้องเข้ามานะสวัสดีค่ะโอ้โหค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยร้านใหญ่อ่ะ
Yeah.
มีห้องแอร์อุ้ยนี่ค่ะ มีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อุ้ยใหญ่มากเลย
Same restaurant?
อันนี้ร้านเดียวกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นปิ้งย่างค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารไทยฝรั่ง
อ๋อ อันนี้เป็นโซนปิ้งย่าง
ใช่ค่ะ เป็นอาหารเกาหลี
อ๋อ เป็นโซนอาหารเกาหลี ส่วนอันนี้เป็นโซน
เอ่ออาหารไทย
ไทยกับฝรั่ง เอาอะไร เอาโซนไหน
Restaurant.
เอาไทยฝรั่งค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ขอรีวิวให้ให้เขาดูหน่อยนะคะ คุณคิดเข้าไปก่อนเลยค่ะ อันนี้โซนอาหารไทยฝรั่งนะคะ เหมือนเป็นบ้านเลยค่ะ แฟนทางบ้านเป็นบ้านสองหลังเลย โอ้โห นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ โอ้โห หนูคิดเลือกร้านได้ ได้ดูดีมาก นี่ค่ะตรงโซนนู้นน่าจะเป็นส่วนตัวค่ะป้าพี่ซี่ก็ไม่เคยมาค่ะ อันนี้น่าจะเป็นคาเฟ่ and restaurant ค่ะ น่าจะเป็นโซนกาแฟตรงโซนนี้ ก็มีเด็กมานั่งเล่นของเล่นอยู่ข้างหน้านะคะ น่ารักเชียวอุ้ยนี่ค่ะ อันนี้โซนปิ้งย่างเขาค่ะ ก็ขึ้นบันไดมาดูค่ะ เขาดีไซน์นะคะ นี่ค่ะเป็นจักรยาน โอ้โห ขึ้นอยู่บนนู้นเลย อ๋อ นี่โซนปิ้งย่างค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอุ้ยนี่ตอไม้เหมือนของป้าเพชรซี่เลยค่ะ แต่ของเขามาทำเป็นอาร์ตดีค่ะ ของเราตอนนี้ก็ไม่ได้ดูแลค่ะ รู้สึกลาจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวกลับไปต้องไปดูแลซะแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็ขอเข้าไปในโซนอาหารไทยฝรั่งก่อนนะคะ พี่ก็นั่งในห้องแอร์ค่ะนี่ค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ แฟนทางบ้าน มีหม้อไฟ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เกาเหลาเนื้อค่ะ โซดาก็เฝ้ารถค่ะ ที่จอดรถเขากว้างค่ะ หน้าร้านเลยค่ะ แฟนทางบ้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย อันนี้ค่ะโซนอาหารไทยฝรั่ง ก็เดี๋ยวว่าไปซี่ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ เมนูของทางร้านเขานะคะ นี่ค่ะ มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ มีพิซซ่าด้วย มีสเต็กด้วยค่ะ อืม อันนี้น่าจะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอาหารไทยค่ะแฟนทางบ้าน ราคาก็อุ๊ย น่ารักนะคะ ไม่แพงอะ่ะ เทียบจากร้านนะคะ จากบรรยากาศร้านน่ะ โอเคเลย แต่ว่าพี่ซี่ก็ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ อันนี้มีอาหารเกาหลีด้วยค่ะ อุ๊ยนี่ค่ะ เอ่อที่ใส่ข้าวเข้ามาให้ค่ะ ช่วยน่ารักเชียว เนี่ยค่ะ พอดีกินหนึ่งคนค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็น้ำนางเอกค่ะ <laughs> น้ำนางเอก ตอนนี้เราก็สั่งอาหารแล้ว พอดีเรามาเย็นค่ะพอพระอาทิตย์ตกตรงนี้ค่ะ ก็ส่องลุงคิดนิดนึงค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ยแต่บรรยากาศดีลุงคิดบอกว่าเงียบ quiet quiet area อืมแต่บรรยากาศดีมาก เออเปิดนานหรือยังคะ restaurant ที่เนี่ย
เออปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วค่ะ
โอ้โห ten year ปีนี้เป็นปีที่สิบว่าแล้วเชียวโอ้โห นานมาก เจ้าของเป็นคนไทยไหมคะ เพราะว่าเห็นมีเบียร์หรือว่าเป็นเยอรมัน
ใช่ค่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเยอะค่ะเพิ่นกลับมาค่ะ
อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหม เพราะว่าเห็นมีเบียร์เยอรมันไง
ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ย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 ค่ะเพราะป้าไปซี่รู้ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเป็นแฟนกับลุงคิดนะคะชอบมันเป็นเบียร์ดำอ่ามันเป็นเบียร์ดำพี่รู้พี่จำได้ แต่ตอนนี้ก็ก็เบาเบาดื่มลงนิดนึงค่ะอันที่นี่ขวดขวดเท่าไหร่คะเนี่ย
เออประมาณสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบโอ้ก็ก็ถูกนะ เพราะว่าตอนนั้นเราเคยกินที่หัวหินมันมันเกือบสามร้อยอะขวดหนึ่งอะแต่นั้นเขาก็ร้านอาหารเป็นพิซซ่าเป็นสไตล์อิตาเลียนเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย You remember หัวหินที่ we go like to go อ่ะอ่า restaurant um have this beer a lot ที่ we like to go every every evening อือหือ <laughs> นี่ค่ะออเดอร์ป้าเปซี่ค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาส่วนออเดอร์ลุงคิดปีกไก่ ปีกไก่อะไรนะ
ปีกไก่มะลิลา
ปีกไก่มะลิลา น่าจะเป็นปีกไก่เยอรมนีใช่ไหมมะลิลา
Malila, I don't know what is Malila.
from Germany ไง อาสไตล์อย่างนั้น
I don't know.
โอเค เดี๋ยวป้าไปชิมก่อนโอ้โหน่ากินอ่ะน่ากินมากอุ้ยลองก่อนค่ะ อยากกิน เอาตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะแฟนทางบ้านออเดิร์ฟกับออเดิร์ฟ หืม อุ้ยคิดอร่อยอ่ะ อุ้ยเปรี้ยวจี๊ดดีมาก หายง่วงเลย อ้าว You want to try? อ๋อค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ กะหล่ำผัดน้ำปลาค่ะแฟนทางบ้าน เห็นอยู่เนาะ แดดมันส่องค่ะ พอดีมีแต่โต๊ะเราอะค่ะ พอดีเมื่อกี้เขาเปิดเพลงดังพอพี่ซี่ก็เลยให้เขาให้เขาแบบหลี หลีหน่อยเพราะว่า ไม่งั้น YouTube ไม่ให้ผ่านแน่ค่ะ ติดแดงแน่ กุ้งแช่น้ำปลาอร่อยมาก อันนี้กะหล่ำผัดน้ำปลา ลุงคิดบอกอร่อยค่ะคิดชิมกะหล่ำผัดน้ำปลา อืม สามชั้นทอดน้ำปลา อร่อยเนาะกับข้าว อืม บังแบบนี้นี่บังแสงค่ะ เพราะว่าแสงมันเข้ามาในอาหาร อืม ปีกไก่มะลิลาของลุงคิดค่ะ ออเดิร์ฟ โอเค ลุงคิด enjoy
ร้อน Mm, good.
โอ้ อันนี้ผัดฉ่าทะเลค่ะ โอ้กระทะร้อนนะคะเนี่ย โอ้ ปาด อันนี้ค่ะซี่โครง สเต็กของคุณคิดค่ะ แสดงว่าหิวค่ะ โอ้ยน่ากินว่ะคริสใหญ่มากเลยอ่ะ นี่อาหารก็ครบหมดแล้วนะคะ
Oh wow. นุ่ม
นุ่มไหม
นุ่มมาก
ไก่ลุงคิดบอกว่าร้อนอยู่นะคะป้าไปซี่ว่าจะลองอยู่ อุ้ย ลองอะไรดีอ่ะ ผัดชา กินกับข้าวต้องผัดชา มีกระชาย ก็หลังจากที่กลับมาจากกรุงเทพนะคะ เราก็ ยังไม่ได้ทำอาหารเลยค่ะแฟนทางบ้านเดี๋ยวคลิปต่อจากคลิปนี้นะคะ ก็ถึงจะทำอาหารนะคะ เพราะว่ามาป้าเพชชี่ก็มาเคลียร์ เคลียร์ออเดอร์ ที่ลูกค้าสั่งกาแฟเข้ามา แล้วก็ เทรดหุ้นด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เคลียร์ไปหลายตัวแล้ว ทีนี้ก็จะเริ่มมาทำทำกับข้าวแล้วค่ะ อืมอร่อยไหม
Very good. อร่อย นุ่ม
อืม
Mm. Good taste, fall off the bone.
อือหือ
Want to try?
อืม
Later?
อาหารนี่ก็เยอะแล้ว คุณว่า ข้าวเราตอนนี้ออกรวงเยอะมากเลยนะคะแฟนทางบ้านตอนนี้ ออกรวงแบบสวยเลยอ่ะ กำลังออกค่ะเดี๋ยวป้าไปซี่ ไปถ่ายให้ดูนะคะ อืม อร่อยอ่ะ อาหารเขาอร่อยเกือบทุกอย่างเลย อืม หอยแมงภู่ แต่ถ้ามามืดๆเนี่ย จะดีหน่อยค่ะ แดดจะได้ไม่ส่อง นี่แดดส่องนิดนึงค่ะ อันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงค่ะ
เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่ง
หกโมงเช้า
ใช่ค่ะเป็นอาหารเช้า
อุ้ยมีคน อ๋อมีอาหารเช้าด้วย ปิดเหรอคะ
ปิดสามทุ่ม
ปิดสามทุ่ม มีวันหยุดไหมคะ
ย้ายโต๊ะ
อืม เขาถามมาย้ายโต๊ะไปนู่นไหม
อะไรนะ
You want to move chair?
No, I'm fine here. Oh,
จะอิ่มแล้วค่ะ <laughs> อืม
good.
เอ่อหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
They have breakfast ด้วย
Day off Sunday
They have breakfast. อาหารเช้า
ใช่ มีอาหารเช้า แล้วก็เขาหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ แฟนทางบ้าน เปิดหกโมงครึ่ง อาหารเช้า ลองไก่เลยนะคริส
Ribs can recommend. It's very good.
อืม ผมคิดบอกว่าเนี่ยค่ะ
Mm.
ซี่โครงสเต็กซี่โครงเนี่ย แนะนำเลยโอ้แต่ไก่ทอดใหม่ๆเลยเนี่ยร้อนมากเลย อุ้ยนานแล้วนะยังร้อนอยู่เลยเนาะ เห็นมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวจะเป็นห้องกลาง
อืม โอ้ก๋วยเตี๋ยวห้องกลางโซนกลาง
ใช่ค่ะจะเปิดเก้าโมงปิดบ่ายสามครึ่งค่ะเพราะว่าของหมด
อืม ก๋วยเตี๋ยวค่ะจะอยู่ตรงห้องกลางเลย ตรงที่มีเด็กผู้ชายนั่งอะค่ะ เปิดเก้าโมงเช้า ปิดบ่ายโมง บ่าย
บ่ายสาม
บ่ายสามของหมด อืม เก้าโมงถึงบ่ายสามก๋วยเตี๋ยว มีโซนกาแฟด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะสั่งสั่งได้ค่ะแต่ว่าห้องกาแฟจะปิดตอนบ่ายสอง
เพราะห้องกาแฟจะอยู่โซนนู้นเพราะว่าพี่เห็นคำว่าเออคาเฟ่อะไรเงี้ย
ใช่
กาแฟนี่จะปิดบ่ายสอง
ใช่
อูมันมีหลายโซนมากทั้งโซนปิ้งย่างโซนก๋วยเตี๋ยวโซนกาแฟแล้วก็โซนไทย and ฝรั่งอาหารอืม <coughs> ที่อำนาจนะคะ แฟนทางบ้าน ร้านมะลิลา นี่ไงไก่ทอดมะลิลา same name restaurant เลย
Yeah, no, but what does it mean?
ก็วานิลาไง
What's Manila?
ก็ไอศครีมวานิลา
<laughs> ไม่ใช่ No, they write with M.
อืม
Malilal.
ก็กินเสร็จพอดีนะคะ พระอาทิตย์ก็ไปบังอีตรง หลังคาบ้านหลังนั้นพอดีนะคะ ตอนนี้ก็เห็นหน้าลุงคิดชัดขึ้นนะคะ ก็อิ่มแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็หมดนะคะบางอ่าผักฉาบป้าพิซี่กินไม่หมดค่ะ ก็มันหลายอย่างค่ะ ก็เขาเขาห่อให้ห่อกลับบ้านได้นะคะเพราะเหลือเยอะมากนะคะ ก็นี่ค่ะบรรยากาศเย็นๆน่าจะแบบโรแมนติกนะคะแถวนี้และเงียบดีด้วยค่ะแฟนทางบ้าน ก็นี่นะคะบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ แฟนทางบ้านป้าไปซิว่ามาช่วงเย็นๆนะคะ หรือว่าช่วงเช้าก็ได้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเขานะคะ ประมาณบ่ายสามก็หมดแล้วนะคะเขาบอกเขาเริ่มขายสามโมงเช้าค่ะ นี่ค่ะ ก็อีโซนนี้ก็เป็นโซนก๋วยเตี๋ยวค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยโซนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ ตรงกลางนี้เลย แล้วก็ถัดไปตรงนั้นก็น่าจะเป็นโซนกาแฟนะคะ ปิดบ่ายสองค่ะ โซนกาแฟน่าจะข้างหลังอะค่ะ เขาบอกข้างหลังไปนะคะโหมีหลายร้านมากเลยค่ะ ตรงนี้ ตอนนี้ อันนี้ต้นอ๋ออะไรนะทองอุไรจำได้แล้วค่ะโอ้ใหญ่มาก you remember เนี่ยที่ we have yellow when them
Yeah. Yeah, we have one from them.
เอ อถ้ามันใหญ่ก็จะใหญ่แบบนี้อะทองอุไร ส่วนอันนั้นต้นอะไรไม่รู้ค่ะ สวยดีเนี่ย เนี่ยค่ะ ไม่รู้ต้นอะไรสวยดี ส่วนโซดาว่าไงลูกว่าไงโซดาฮะว่าไงอ่าฮะโอเคนะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ เราก็ไม่ออกทางนู้นนะคะ เราออกทางนี้ได้นะคะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะมันก็เชื่อมกันค่ะอำนาจตรงนี้น่าจะเป็นตลาดหรือเปล่า
Oh yeah.
เออ market เนี่ยค่ะเนี่ย เออตลาดเขาเราก็ไม่เคยมาพอดีลุงคิดออกทางนี้ค่ะ คือถนนแถวอุบลกับอำนาจเนี่ยค่ะเขาจะมี main ก็คือเป็นถนนใหญ่ค่ะ ไปไหนก็ไม่หลงค่ะ จะซอยไหนก็ช่างค่ะ มันก็จะออกไปที่ถนนใหญ่ ที่น่าจะเลี้ยวขวาตรงนี้ไหม
New sign.
เลี้ยวซ้ายเหรอ ถนนใหญ่ไหมบ้านเราไปทางไหนเนี่ย ขวา
No, I no, I know where to
ขวา ขวาเนี่ย ถนนใหญ่เห
No, no.
รอ
Yeah, I see. I know where to go.
เอออันนี้ you ก็ reverse same
Yeah, of course.
ทำไม you ไม่ไปข้างหลังอ่ะ
Trust the driver.
อ่าลุงคิดบอกเชื่อคนขับ อันนี้ตลาดจริง ๆ ด้วย น่าจะเป็นตลาดเย็นนะคะแบบเขาปิด เขาปิดไม่ให้ไม่ให้เข้าไป ไม่ให้รถวิ่ง อืม อำนาจนี้ก็ซอยเขามีซอยค่ะจะคล้ายๆอุบลค่ะแต่เขาจะมีถนนหลักอยู่ถนนเดียว อันนี้ดีอย่างไงก็ไม่หลงค่ะวนไปวนมาหาถนนใหญ่ได้ค่ะ แต่ก่อนเขาก็อยู่ในเขตของอุบลนะอำเภออำนาจเมื่อก่อน เนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นจังหวัดละ อุบลมันใหญ่ไปค่ะใหญ่มาก เลยมาแยก เป็นจังหวัด อำนาจเจริญ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปทางอุบลเราแล้วนะคะตอนนี้ก็มาถนนใหญ่แล้วนะคะ ป้าเพซซี่ก็มาแวะปั๊มค่ะว่าลุงคิดก็ จะเอากาแฟนะคะ ค่ะลุงคิดก็ไปซื้ออยู่ค่ะ นี่ก็ <laughs> น่ารักเชียว <laughs> ปั๊มปตท.ทางออกค่ะออกจากตัวเมืองมานิดเดียวค่ะแต่ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในเขตตัวเมืองเขาอยู่นะคะ เขาตัวเมืองเขาก็ทางอำนาจไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ ใหญ่อยู่นะคะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าใหญ่เท่าไหร่หูนก บินไปไหนกันหนอ อุ้ยกระถางอันนี้สวยอ่ะ อันนี้โอเลยกระถางอะ ป้าเพซซี่เรียกลุงคิดมาดูเนี่ยค่ะ พอดีป้าเพซซี่จะซื้อไปที่ระเบียงชั้นบนค่ะ ซื้อต้นมะเดื่อค่ะมะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งมาปลูกค่ะเราจะไปไว้ตรงใกล้ๆที่นอนอ่าห้องนอนเราค่ะ ทีเนี้ยข้างบนอ่ะอ่าข้างบนระเบียงป้าเพซซี่ค่ะแถวนั้นลมแรงมากค่ะ ปลิวหมดค่ะถ้าไม่หนักจริงค่ะอันนี้ก็เลยเรียกลุงมาดู กระถางอันนี้เออสวยได้ไปถามน้องเขาก่อนเขาซื้อที่ไหนนะคะ I don't know. She say have to ask boss. อืมโอเค ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มแล้วนะคะแฟนทางบ้านป้าเพซซี่ก็ไม่แน่ใจว่ากว่าจะถึงบ้านอ่ะเราจะถ่าย ข้าวในนาให้ดูได้ไหมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมืดมันก็จะถ่ายก็จะเห็นไม่ชัดนะคะ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะป้าเพซซี่ถ่ายให้ดูเนาะ จะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ เพราะว่านี่คือพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะพระอาทิตย์ ที่แถวอ่ะบ้านป้าเพซซี่ก็จะตกฝั่งนี้นะคะ ขึ้นก็จะขึ้นอีกฝั่งนะคะก็จะขึ้นฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้มีตลาดนัดด้วยค่ะ นะคะแฟนทางบ้านก็ถึงบ้านเราแล้วนะคะ แต่ทีนี้ก็นี่ค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะนี่ค่ะ ก็มันจะไม่ค่อยเห็นรวงข้าวค่ะ เพราะว่ามันก็มืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะป้าเพชซี่ก็จะถ่ายให้ดูเนาะนี่ก็จะเห็นแบบเขียวๆอย่างเดียวนะคะ ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แฟนทางบ้านก็เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะป้าเพซซี่จะถ่ายให้ดูนะคะรวงข้าวของเราค่ะ อ่ะโซดาลงลูกถึงบ้านละ
Wow, she eat all the food.
โอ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 
She eat food, Yamong, and all the bones.
โซดากินอาหารยายม่องเหรอลูก
Nobody believes that.
อุ้มอุ้ม her down คริส
I know.
โซดาปวดขาค่ะ ต้องต้องให้พ่ออุ้ม อ้าวอืม